สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับนี่ หลังจากห่างหายกันไปนานครับ ไม่มีคลิปอัพลงให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยครับผม วันนี้ก็มีงานลูกรังสองเที่ยวครับนี่ เดี๋ยวไปใส่วิ่งมาลงครับผม ฝนตก โอ้โห ฝนตกนี่ไม่เว้นวันเลยครับนี่ กำลังมาหยุดได้วันสองวันนี่ครับผม งานก็ ยังลงไม่ได้นะครับ น้ำยังเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปีนี้คงจะเจ็บหนักเนาะ เอ่อ วงการรถหกล้อเนาะครับเนาะ ฝนตกบ่อยครับผม แล้วมาเจอพิษเศรษฐกิจไม่ดีอีก มาเจอน้ำมันราคาน้ำมันอีกครับผม งานไหนเราเลือกวิ่งเอาครับ งานไหนวิ่งได้เราก็วิ่งครับผม งานไหนไม่ได้ราคาเราก็ชะลอไว้ก่อนครับ ก็อย่างว่าแหละครับ งานมันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม เรื่องเขายากเขายากน้ำนั่นเองแหละครับ สูบน้ำออกจากหน้ากับตรงนั้นครับ เบ่งน้ำออก อันนี้เดี๋ยวมีลูกรังวิ่งครับสองเที่ยว เหมาคันเดียวเลยครับเนี่ย ก็ได้ค่าปลาทูครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันก่อน คิวยังใหม่ปะ ยังใหม่ ก่อนไปว่า โอ้กินข้างนอกครับ ไม่ใช่กินในรถเรา <laughs> จอดจนล้อสิบ่หมุนแล้วครับนี่ล้อจนสิเป็นสนิมมันแล้วครับลูกปืน <laughs> จอดเกือบเดือนแล้วครับนี่ นี่ครับชมหน้ารถไปก่อนครับผม ก่อนอื่นแล้วเติมน้ำมันก่อนครับ ขอโทษ เอ่อ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าจับ โทรศัพท์บน ขาจับโทรศัพท์บนรถกับมันสั่น นะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนครับนี่ บี เจ็ด สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบสี่ครับนี่ อ่า เดี๋ยวเจอกันที่บ่อแล้วกันครับผม สาวๆเยอะครับนี่ เซเว่น ยังสองโมงหรือประธานท่านเขาเรียนอยู่ <laughs> อ๋อ เอาไม่ว่ากันครับ สมัยนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ่อครับผม อ่ะตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับนี่ ตอนนี้เอาไปลงชำนิครับนี่ งาน งานชาวบ้านไม่มีแล้วก็วิ่งลูกรังนี่นะครับนี่ เที่ยวสองเที่ยวก็อยู่ได้ครับ ฝนตกเราก็ต้องหาลูกรังวิ่งอย่างนี้นะครับผม โอ้ ยางเป็นตะหอดช้ำนี้บ่ละขึ้น ว่าเคียงบินปะเนี่ย จัดจัดหนักจัดเต็มไม่เลยครับนี่ อันนี้น่าจะออกไหมครับนี่ โอ้สีสวยมากเลยครับนี่ สีหวานแหววครับแต่ <laughs> สปอตไลท์ นี่ ตอนนี้ย้ายซันนี่มาตักนะครับนี่ฮิตาชิต้องใส่เอาไปซ่อมบำรุงก่อนครับนี่ อีกคันหนึ่งก็ทำชั่วโมงครับนี่หรือต่อยางครับ วันสองวันน่าจะมีงานให้วิ่งครับผม งานผมหาไว้ก็ มีอยู่ครับ ติดที่บ่อนี่นะครับบ่อดินลงยังไม่ได้ครับผม ก็ต้องทำใจครับ รอสักพักหนึ่ง เงินรอดมันจะมาอีก <laughs> ไอ้แต่ว่า ฝนหยุดตกมาอีกครับนี่ มีฝนฟ้าคะนองครับวันนี้ฝนฟ้าอากาศ ในโทรศัพท์ ดูในโทรศัพท์ครับผม สงสัยจะไปเป็นหมู่คณะครับมาจอดรอกันก่อน ผมก็อาจพูดไม่เก่งครับผม แมคโครคันนี้ก็เข้าสองปีแล้วครับนี่ได้สองปีแล้วครับนี่คันนี้ ลูกลังสวยๆครับราคาเป็นกันเองครับ สอบถามกันได้ครับผม เข้าไปในทาง Facebook ปังปอนครับผม หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า หก แปดครับนี่ โอ้ เทอร์โบครับนี่เสียงท่อสวยมากเลย เสียงท่อดังเพราะมากครับเนี่ย มัน ปกติ เจ็ด อี บางคันนี่เสียงแต่ลมมีมีแต่ลมครับเสียงออกคือจังลมนี่เพราะว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก นี่ <laughs> ดังยังไงหรอกดังประมวลครับผมบางคัน คันนี้น่าจะแมปได้พอดีครับนี่ ตอนนี้เดก้าครับนี่ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ อชก ที ดี เครื่อง เครื่องเย็น เอา ซื้ออจกคือแปลก <laughs> สองตัก สองตักแล้วครับนี่ ตอนนี้สี่ตักสี่ตักก็น่าจะเต็มแล้วครับสี่ตักอุ้มๆเนาะ มาถึงก็รอคนขับแมคโครครับไปเอาน้ำมันมา เดก้านี่รุ่น ตัวนี้เดก้าครับ เมกาเนี่ยขายดีครับนี่ รถ กันมากจะเมกาครับ มัน อยู่แถวบ้านผมนี่โอ้ย รถหลายครับปีนี้รถเยอะมากครับปีนี้ ออกมาก็ยังไม่มีงานครับผม ออกมาจอดเหมือนเดิม
ว่าใส่หลายเถียบไปไปอยู่ว่าอย่าง
อ่ะตอนนี้ก็ถึงคิวผมใส่แล้วครับนี่ ลูกรังสวยสวยมากครับนี่ ดูครับจะมีงานออกไหม เดี๋ยวเที่ยวนี้จะใส่โชว์ครับนี่ สี่ตักแล้วไม่ได้นับครับผม ตักหนึ่งก็พอแล้วมั้ง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ